สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ ก็สักวันสองวันสามวันแล้วแต่ว่าช่วงไหนมีผ้าใหม่ๆมาให้ชมนะคะ วันนี้เรามีต่อเชิงนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนต่อเชิงนะคะ มีประมาณสี่ผืนนะคะ แต่เราจะมีแถมท้ายหนึ่งผืน เพราะว่าสีนี้สวยมากอยากจะให้มาเข้าอ่ามันอยู่ในคลิปด้วยนะคะ เป็นสีชมพูหวานๆเลยนะคะ ชมพูหวานๆเลยนะคะ เป็นอ่าเอาเป็นผืนที่หนึ่งก็แล้วกัน เพราะมีผืนเดียว นอกนั้นเขาเป็นต่อเชิงเป็นจกหมดเลย แต่อันนี้จะเป็นประมาณนี้ เป็นสีชมพูอ่อนๆเลยนะคะ ชมพูอ่อนๆอ่าเป็น เป็นลายดอกบัวนะคะ ชมพูอ่อนๆนี่เข้ากันทั้งผืนเลย เป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ ลายดอกบัว อ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นชมพูเลยนะคะ ไม่ใช่โอรสนะคะ ชมพู หวานแหววเลยนะคะ ผืนเดียวนะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับโอนเงินนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ผืนเดียวเท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ สองพันสองร้อย นะคะ อ่ามาผืนต่อไปเป็นเจาะต่อเชิงนะคะเขาผืนนั้นเขามีผืนเดียวเลยเอามาเข้าคลิปด้วยนะคะ ต่อเชิงสีนี้ขายดีมากนะคะ มากี่ครั้งก็ขายหมดนะคะ เป็นการสไลด์สีออกสีออกชมพูเข้ม ปูนแห้ง แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรเปลือกมังคุดเหรอ ประมาณนี้นะคะ เป็นสีสไลด์สี จกเขาก็สวยนะคะ ถ้าใส่กับเสื้อสีขาวๆอ่อนๆ พลิ้วๆ ก็โอ้โหเข้ากันได้ดี เป็นผู้หญิงหวานๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท นะคะ จกเขาสวยมาก นี่เราคัดจกมาอย่างดีนะคะ ตีนจกนี่นะคะ เป็นงานทอยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานขนเม่นค่ะ แต่ว่าเราก็เลือกแล้วนะคะ เลือกที่ที่จะมาต่อกับตัวนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ผืนที่สองผ่านไปแล้วค่ะ มีไม่มากนะคะ มีผืนต่อผืนนะคะ เพราะฉะนั้นแจ้งมาเลยนะคะ อี พี ที่เท่าไหร่นะคะ ผืนที่เท่าไหร่นะคะ ตามให้ทันนะคะ ถ้ากดติดตามก็จะตามทัน ติดตามก็ใต้คลิปใต้วิดีโอจะมีตัวหนังสือสีแดงๆ คำว่าติดตามต้องกดนะคะ ไม่งั้นจะไม่ทันไม่ทันคลิปเขาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายดอกบัว ยืนพื้นด้วยสีแดง ยกดอกสีเขียวอ่อนๆนะคะ เขียวขี้ม้าประมาณนี้เลยค่ะ เงางามนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงตีนจกทอยกดอกแบบนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่เลยนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน สองพันห้าร้อย บาทค่ะ มาผืนที่ที่ที่สี่นะคะ ก็คล้ายกันแต่นี้จะคล้ำกว่าหน่อยนะคะ สีออกโทนแดง แดงช้ำๆกว่าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ยกดอกสีเดียวกัน เป็นลายดอกบัวนะคะ ท่านใดไม่ชอบสีสดก็ผืนนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ อ่า เชิงก็จะมีความคล้ายๆกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เขาจะออกยืนพื้นสีแดงแล้วก็ยกดอกสีเขียวอ่อนๆ เขียวมะนาวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ตีนจกก็สวยมาก ตีนจกนี่เป็นงานทอยกดอกที่เราคัดแล้วจริงๆนะคะ คัดแล้วจริงๆ สีเขาจะเข้ากันได้ดีกับตัวซิ่นนะคะ สวยงามค่ะ ซิ่นหมักโคลนจังหวัดสุโขทัยนะคะ แต่เราประยุกต์มาต่อกับเชิงที่แบบนี้เขาจะดูโดดเด่นมากค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ความสวยหลักหมื่นราคาหลักพันนะคะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ มาผืนสุดท้ายนะคะ มาผืนสุดท้ายเป็นสีแดงทับทิมนะคะ เป็นแดงทับทิมยกดอกประมาณสีโอรสนะคะ แดงทับทิมยกดอกสีโอรส สวยงามค่ะ แล้วก็ต่อเชิงสวยๆสีแดงนะคะ สวยงามมากเลย เห็นไหมคะ หวานหวานอ่า ตรงเชิงดอกนี่เขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวดอกนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาจะเป็นสีเดียว ตรง ตรงดอกนี้จะเป็นสีเดียวกับดอกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขามีความเข้ากันได้ดีกับตัวซิ่นผืนนี้นะคะ แดงก็แดงไม่สดมากนะคะ แดงออกแดงทับทิมมาค่ะ แดงประมาณนี้นะคะ ลายดอกบัวค่ะ ลายดอกบัว ยกดอกสีโอรสอ่อนๆนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ร้าน ร้านเราเนี่ยจะประยุกต์นะคะ จะประยุกต์เอา เอาตัวซิ่นหมักโคลนมาต่อกับเชิงตีนจกฝ้าย ซึ่งมันจะดูโดดเด่นมาก มันจะดูสวยกว่าหมักโคลนทั่วไปที่ดูจืดๆนะคะ ท่านใดที่ชอบความแปลกใหม่นะคะ ก็ต้องไม่พลาดนะคะ แล้วก็ต้องไม่พลาดในการกดติดตาม เพราะว่าจะไม่ทันคนอื่นเขานะคะ เราไม่ได้ทำไลฟ์สดนะคะ เราทำอัดคลิปเพื่อที่ให้ลูกค้าจะได้เห็นคลิปแล้วก็จับจอง แค่แจ้งว่าท่านดู อี พี ที่เท่าไหร่นะคะ เป็นตอนที่เท่าไหร่ แล้วก็ผืนที่เท่าไหร่นะคะ สอบถามกันมานะคะ อ่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะคะ ท่านใดเล่น Facebook นะคะ ก็ชมที่อ่า Facebook พิมพ์คำว่าร้านบานเย็นผ้าทอก็จะเจอเราแล้วนะคะ จะเจอสินค้าอื่นๆสวยๆที่เป็นผ้าทอจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด ซิ่นสวยๆงามๆแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ